การยกมือตักบีรมีกี่แห่งในละหมาด อ่า เนี่ยคำถามแบบนี้เข้าอ่าเข้าเรื่องเลยนี่คำถามเนี้ย อืม ทวนคำถามอีกครั้งนะครับเขาถามว่าการยกมือตักบีรมีกี่แห่งในละหมาด อ่า พี่น้องก็รู้ดี การยกมือไม่ใช่รุกลละหมาด ลาฟาซตักบีรนั่นแหละคือ รุกลตักบีร อ่านั่นแหละคือรุกลละหมาดอัลลอฮุอักบัรนั่นคือรุกลละหมาดตักบีรตุลอิหรอม ส่วนการยกมือไอ้นั่นสุนัตไฮอะ บ้านเราเรียกสุนัตไฮอะอ่า นั่นครั้งอ่านั่นคือ แห่งแรก ทั้งหมดจะมีอยู่สี่แห่งที่สุนัตยกมือ ส่วนลาฟาซตักบีร สุนัตกล่าวทุกทุกครั้ง เปลี่ยนอิริยาบถยกเว้นตักบีรตุลอิหรอมเพียงตักบีรเดียวเท่านั้นที่เป็นรุกล ถ้าเข้าในละหมาดไม่ตักบีรยกมือเนียแต่ว่า ไม่ซอ อ่า ถึงจะตักบีรลงรอกอตักบีรเอติดาหรือตักบีรลงสุญูดก็ตามตักบีรนั้นเป็นแค่สุนัตไฮอะ ตักบีรที่เป็นรุกลคือตักบีรตุลอิหรอม ส่วนการยกมือตักบีรตุลอิหรอมการยกมือนั้นสุนัตไฮอะ นั่นหนึ่งแห่งแล้ว เมื่อตักบีรเสร็จอ่านดุอาอิฟติตาห์อ่านฟาติฮะห์อ่านซูเราะห์ อ่านดุอาอิฟติตาห์ก็สุนัตไฮอะ อาอูซุบิลลาห์ก็สุนัตไฮอะห์พอเริ่มบิสมิลลาห์อ่าเป็นรุกลทันที จนกระทั่งวะลัดดอลลีนอ่ะรุกลหมด อามีนก็สุนัตไฮอะห์อีก แล้วก็อ่านซูเราะห์หลัง อ่าบิสมิลลาห์จะอ่านซูเราะห์ก็สุนัตบิสมิลลาห์และสุนัตอ่านซูเราะห์รอกะอะห์แรกกับรอกะอะห์ที่สองนั่น เมื่อเสร็จซูเราะห์จบซูเราะห์ สุนัตเช่นเดียวกันยกมือตักบีรลงรอกะ อ่าถ้าลงเฉยๆมือนี่ไม่ได้ยกอย่างนี้ไม่ได้ยกนะตักบีรเฉยๆอัลลอฮฺวันลงรอกะ ได้แค่สุนัตตักบีรแต่ไม่ได้สุนัตยกมือเพราะเราไม่ได้ยก ถ้ายกเฉยๆไม่กล่าวอัลลอฮฺอักบัรลงรอกะก็ได้สุนัตยกมือไม่ได้สุนัตการกล่าวตักบีรเพราะไม่ได้กล่าว เข้าใจนะครับนั้นทำให้เรารู้แล้วสองแห่งแล้วนะ อ่าแห่งแรกตอนที่ตักบีรตุลอิหรอมแห่งที่สองตอนที่จะลงรอกอแห่งที่สามตอนที่เอติดา นั้นก็สุนัตยกมือเช่นเดียวกันนั่นสามแห่งแล้วนั่น อ่าพอเราลงรอกอเราก็อ่านซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมวะบิฮัมดิ อ่าหรือบางคนจะอ่านซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมอ่าก็แล้วแต่ท่านถนัด ประเด็นที่จะบอกตรงนี้เมื่อเสร็จการ กล่าวตัสบีฮ์ในรอกอแล้ว ท่านจะเอติดาลซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ ตรงนั้น เขาเรียกว่าตะฮมีดแต่อาศัยมันตักเบตนะ ยังไงอาศัยตักเบตเดี๋ยวจะงง ตรงนั้นอาศัยเดิมอัลลอฮฺอักบัรเหมือนกันนั่น แต่มาเปลี่ยนเป็นซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะตอนหลัง ตอนสมัยนบีแล้วแหละอ่า สาเหตุที่มาเปลี่ยนซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะนั้นน่ะ ญิบรีลมาหานบีในขณะที่นบีเนี่ยนะ กำลังรอโกนบีก็อ่านซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมนี่แหละ อ่าซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมบางอุลามะว่านบีอ่านซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมบิฮัมดีบางอุลามะซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีม พูดง่ายๆว่านบีเนี่ยกำลังสรรเสริญอัลลอฮ์ ทีนี้ญิบรีลลงมาญิบรีลก็ได้ยินแหละ ญิบรีลก็เลยกล่าวว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ หมายถึงญิบรีลจะบอกแก่นบีว่าอัลลอฮ์ทรงได้ยิน ซามิอัลลอฮ์ ได้ยินด้วยอัลลอฮ์ลิมันสำหรับผู้ที่ฮามิดาฮูผู้ที่สรรเสริญพระองค์นบีก็เลยถกจากรอกอตั้งแต่นั้นกล่าวซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ อ่า ซึ่งการกล่าวตรงนั้นสุนัตไฮอะห์เหมือนกันและการยกมือก็สุนัตไฮอะห์อีกเช่นเดียวกัน ทำให้สามแห่งแล้วนะอ่า ตอนตักบีรตุลอิหรอมตอนลงรอกอตอนเอติดาล ส่วนแห่งที่สี่ ตอนที่ขึ้น จากรอกะอัตที่สองจะทำรอกะอัตที่สาม นั้นสุนัตยกมือตักบีร ตอนลุกขึ้นจะทำรอกะอัตที่สาม การกล่าวอัลลอฮุอักบัรอันนั้นสุนัตอยู่แล้ว การยกมือก็สุนัตอีกเช่นเดียวกัน แห่งอื่นไม่สุนัตจะฮุกมมักรุฮ์ อ่าสุญูดอยู่ดีๆ ซุบฮานะร็อบบิลอาซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาวะบิฮัมดิซุบฮานะร็อบบิลอาลาวะบิฮัมดิซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาวะบิฮัมดิ อัลลอฮุอักบัร จะนั่งระหว่างสุญูดยกมือด้วย อันนั้นไม่สุนัตนะ จะฮุกกลมมักรุฮ์ อ่าสุนัตยกมือมีสี่แห่งเท่านั้นแหละที่บรรดาอุลามะฟุกฮะได้บันทึกได้อธิบายให้กับพวกเรา อ่า